ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ห้า จังหวัดประสบวาตภัย ปภเผย ห้า จังหวัดประสบวาตภัย หลังเจอมรสุมถล่ม วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ กระทรวงมหาดไทย รายงานจากอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ตอนบน ภาคเหนือของประเทศ และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ส่งผลให้วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายน เกิดวาตภัยในพื้นที่ ห้า จังหวัด ได้แก่ลำปาง ชัยนาท อุดรธานี ชลบุรี และสุราษฎร์ธานี รวม ห้า อำเภอ ห้า ตำบล เก้า หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ ยี่สิบหก ครัวเรือน ดังนี้ ลำปางเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอแจ้ห่ม รวม หนึ่ง ตำบล สาม หมู่บ้าน ชัยนาทเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์ รวม หนึ่ง ตำบล สอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้า ครัวเรือน อุดรธานีเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอศรีธาตุ รวม หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่ง ครัวเรือน ชลบุรีเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอพานทอง รวม หนึ่ง ตำบล สอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ ยี่สิบ ครัวเรือน และสุราษฎร์ธานีเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอพระแสง รวม หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้าน ซึ่งปภได้ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยสำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง ทั้งการชดเชยความเสียหายของบ้านเรือน เป็นวัสดุก่อสร้าง หรือจ่ายเงินช่วยเหลือตามความเหมาะสม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ